บรรยากาศเช้าๆตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่แปดเด้อพี่น้องเด้อวันอาทิตย์ที่แปดมารับชมรับฟังนำกัน มื้อนี้รู้สึกว่ารถบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับสถานการณ์มื้อนี้เป็นมื้อเลือกตั้งเนาะ อาจรถอาจสิบ่หลายปานใดนะครับผมเพราะว่าส่วนมากคนในพื้นที่จะมาขายกันแต่คนไกลพื้นที่ก็สิบ่มามันไกลเนาะมันมันสิเพิ่นสิไปเลือกตั้งอิหยังสิบ่ทันแต่ว่าหันคนอยู่ใกล้ๆบ้านนั่นก็เขาเจ้าเสียมาเราไปเช็คราคานำกันอีกเทื่อนึงเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยเด้อตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ครับพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งช่องตระกูลกอพอเพียงเราจะลืมนะครับคลิกพร้อมซ้ายวินกระดูกมากๆนะครับแบบนี้เลยพี่น้องนี่ดังมวนๆนะครับนี่ ชุดนี้สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมสายนะครับยาวหนึ่งเมตรเด้อสายเพิ่นยาวหนึ่งเมตรครับเป็นงานตีนะครับงานตีสร้างฝีมือเลยพี่น้องแล้วก็บัก วินพี่น้องวินกระดูกงามๆนะครับมี ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่และตัวน้อยนะครับผมตัวน้อยนี่ร้อยห้าสิบบาทตัวกลางตัวน้อยนี่ร้อยห้าสิบบาทตัวใหญ่ สิเป็นสองร้อยเด้อพี่น้องต่อคูเด้อพี่น้องเด้อต่อคูนะครับงานนะครับงานดีๆฝีมือจากช่างระดับประเทศได้พี่น้องเด้อนะครับมาคิดกระดูกนะครับผมนี่มีให้เลือกหลากหลายพร้อมเซตแบบนี้เลยพี่น้อง แบบนี้เลยนะครับชุดละสามร้อยห้าสิบบาทเป็นงานชิคเด้อพี่น้องเด้อส่วนบักวินนะครับคูละสองร้อยและร้อยห้าสิบบาทโทรมาได้ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ สาม เก้า โทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับจะส่งได้ทุกๆวันเลยนะครับ
หกเจ็ดพัน
สวัสดีครับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้องมื้อนี้ วันอาทิตย์ที่แปด ประจำสัปดาห์ที่สองนะครับ ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม มาเช็คราคามาเบียดราคาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุก อ่ารับชมรับฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงแต่มานำเสนอข้อมูลนะครับตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมกับเช็คราคาให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งทุกๆสัปดาห์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแน่ๆนะครับผมมื้อนี้ก็มีให้เบิ่งหลากหลายอยู่พี่น้องนะครับผม ต่อกล้วยบ่หลายปานใดดอกพี่น้องแผ่นไปเบิ่งทางหลังพุ่นนะกล้วยบ่หลายปานใดมื้อนี้กล้วยบางอยู่เพราะว่าเป็นมื้อเลือกตั้ง คนไกลๆพื้นที่เขาเจ้าก็มาบ่ได้นอกจากสิว่าไกลๆพื้นที่เขาเจ้าอ่าขาดสามารถอ่ากลับไปเลือกตั้งได้เนาะนะคันไกลอีหลีเขาเจ้าก็มาบ่ได้นะครับผม โอเคครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเช็คราคานำกันอย่าลืมนะครับผู้ใดสนใจบ่คลิกความสายบ่วินกระดูกงามๆศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ สาม เก้า ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ สาม เก้านะครับผม อ่าปีนี้นะครับผมมาเทสเสือด้วยพี่น้องเด้อเสือตระกูลกอพอเพียงเป็นเสือแขนยาวนะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นอ่ารูปให้เบิ่งนะครับอยู่ในแพลตฟอร์มนะครับรูปให้เบิ่งนะครับตัวละสามร้อยห้าสิบบาทพี่น้องส่งฟรี ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีอยากได้ใส่ใดก็ลองทักมาเบิ่งพี่น้องนะครับผมกับบ่เฮ็ดบ่หลายดอกพี่น้องราคามีผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปเช็คราคานำกันครับ ไปพี่น้องมาเบิ่งนี่ อันนี้เพิ่นซื้อขายไปเลยเด้อพี่น้องตัวน้อยๆนี่เนี่ยตัวละเจ็ดพัน หกพันเจ็ดพันนะครับผม แปดพันนี่แล้วแต่เนี่ยกลุ่มนั้นหกพันเจ็ดพันกลุ่มนั้น กลุ่มนี้แปดพัน เจ็ดพันกว่าแปดพันนะครับยับขึ้นมากับหมื่นนี่ยับขึ้นมากับหมื่นราคาเพิ่นพี่น้อง เช็คให้เบิ่งพี่น้องนี่ตามนี้เลยนะครับนี่เห็นบ่ เขาเจ้าซื้อไปทางเมืองเลยพุ่นเด้อพี่น้องนี่นี่รอรอหนึ่งนี่ครับไปเมืองเลยเพราะมันทางพุ่นเขาเจ้าซื้อควายประเภทนี้ดี บางคนก็เอาไปขุนนะครับบางคนก็เอาไปต่อยอดนะครับผมนี่ ที่พ่อขายตัวเจ้าบาทแล้วนี่
ตัวละสิบห้า
นั่นตัวละหมื่นหาไอ้พ่อเรา เออ เออ
แพงกันว่าน้ำบ้าน
เออ
ไอ้แม่เอ้ยเบิ่งรถตัวละสิบเจ็ดสิบแปด
เออ
ขายเด้อน้ำบ้านเลี้ยงไว้ก่อน
เออ <laughs> ดอนพี่น้องนี่นี่คือเขาเจ้าซื้อแล้วเด้ มื้อนี้ มื้อนี้อันควายบ่หลายเด้อพี่น้องเด้ออาจสิบ่ได้ค่อยได้ถามข่าวตอนที่พายางเบิ่งบรรยากาศส่วนมากนะครับผม นี่จังซี่ อ่าแปดเก้าพัน หมื่นหนึ่งนะครับผมนี่น้อยๆนี่ๆที่ พามาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับผม โอ้มาเบิ่งแม่ดอนแม่นี่เดี๋ยวพาเบิ่งแม่ดอนแม่นี่ นี่ แม่ดอนแม่นี่ของผู้ใดผู้พี่น้องนี่ แม่ดอนแม่นี่งามดีเด้พี่น้อง อ๋อช่องเจ้าไว้ จังหวัด ไอ้ กวนโอ้ของไอ้กวนพี่น้อง แม่นี่ของไอ้กวน ตัวตัวเราพูดอยู่ไกลพุ่น นี่งามอยู่เด้แม่นี่ เป็นแม่ดอน ปอดเลยล่ะพี่น้องตัวนี้ปอด ดอนสำลีปอดงาม สูงน่าจะร้อยสี่สิบไปอยู่ร้อยสี่สิบพอดีเลย บ่รู้ว่าจักบาทเดี๋ยวผมสิถามให้เบิ่งทีนึง นี่เอาไอ้กวนเพิ่น เอาขายไปแล้วพี่น้องนี่เบอร์สิบแปดขายไปเรียบร้อยแล้วพ่นสีเรียบร้อยแล้วโอ้ เรียบร้อยแล้วพ่นสีไปแล้ว โอ้มื้อนี้ควายได้ขายดีเด้ควายบ่หลายแต่ว่าได้ขายดีพี่น้อง พ่นสีเก็บไว้คู่โตแล้ว เนาะ เนี่ยผมพายางเบิ่งพี่น้องนี่ บรรยากาศ น่าจะได้ขายแล้วล่ะเมื่อกี้นะดอนเมื่อกี้นะบ่ต่ำก็ประมาณ สามหมื่นห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวสองตัวนี้ อันนี้ก็บ่ทันได้ซื้อขายกันพี่น้องนี่ แม่น่าจะแม่ท้อง
ของแม่นี่มันหยังคะ
ตัวใดครับราคาอะไรนี่
ผู้นั้นหาหมื่น
ยกยกสูงหรือว่าได้ยกสูง บอกว่ายกสูงหาเมื่อนนะจะเอาให้เดี๋ยวนี้รถหน้าสองเลย
เดี๋ยวผมพาย่างไปส้นทางนี้ก่อนมันนี่ควายว่าหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาอย่างมานี่คือมาแต่ตัว นี่พี่น้อง นี่โอ้มือนี้ มือนี้ถือว่าซื้อขายดีเลยล่ะพี่น้อง เอาผมพาเบิ่งนี่จังซี่ นี่เห็นบ่เขาเจ้าพ่นสีเรียบร้อยแล้วนี่ พามาเช็คราคานะครับผมนี่พ่นสีเบิดเลยเด้ สังเกตว่าทุกตัวเลยอะทุกตัวเลยเบิ่งแล้วนี่นี่ทุกตัวเลย ก็ซื้อตามราคานะครับราคาเนื้อราคาตัวนี่พี่น้องเห็นบ่ ราคาเนื้อราคาตัวนะครับผมแต่ผมย่างมาเบิ่งทางนี้ นี่ให้เบิ่งอีกสองแม่นี่ อันนี้ก็พ่นเขาเรียบร้อยแล้วขายไปแล้ว ขายจากบาทแล้วพอนี่ขายไปนี่
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าเหลืออีแม่นั่นบ่
แม่แม่นี่แม่นั่ง
เท่าไรนี่
แม่นั่งเปิดไว้สี่สิบห้า
นี่คนเปิดไว้สี่สิบห้าอันนี้แม่นาง
เพชรลำโขง
ลูกสาวเพชรลำโขง
สูงร้อยสี่สิบสาม
นี่สูงร้อยสี่สิบแล้วล่ะพี่น้องนี่
พอไปได้สองปีสองเดือน
สองปีสองเดือนเปิดไว้สี่หมื่น
สี่หมื่นสิบสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า อันนี้ก็เปิดไว้เดี๋ยวพาเมืองไทยใช่ไหม พี่น้องขออีพอละตอนนี้อันโตเง่ไปแล้วนี่ตาต้นนี้ ขาแข็งดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลำโตดี ลูกสาวเพชรลำโขงอายุสองปี พี่น้อง นี่เอายังพ่อเหลือให้เบิ้งอยู่พี่น้อง ตอนมันนี้กล้วยเนื้อเนี่ยขายดีครับว่าเลี้ยวไปทางไหนเนี่ยคือเขาพ่นสีทุกตัวแล้ว ขอเบอร์นะพ่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
สองศูนย์สองห้า
สองศูนย์สองห้า จะได้ลูกสาวเพชรลำโขงไปเลี้ยงไว้เบิ้งนะครับก็นี่ครับพอหายพอแล้วได้ โอเคสี่หมื่นห้าพันบาท อันนี้ก็ขายแล้วพ่นสีเข้าเรียบร้อยแล้ว ขายจากบาทจะจ้อยนี่
ตัวนี้สามสิบ
ขายไปแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> อ้วนๆนี่สิขายไปสามหมื่นว่าท่าน นี่พี่น้อง อันนี้ก็ขายแล้ว
ลูกบุกยกจูเนียร์ได้แม่สาวไปแล้ว
ไว้แล้ว ตัวแม่บ่
โอเค
ขายไรปานไหนพี่ติว บ่ อันนี้พี่ติวเพิ่นก็ตายไปแล้วลูกยกจนเนี่ยตัวจะเลียตกจักบาทประมาณ
ตัวนี้จะถือสามหมื่นห้า
ตัวนี้ประมาณสามหมื่นห้าเด้อ ราคาที่เพิ่นขายไปแล้วเฉลี่ยใส่กันแล้ว อันนี้ครับแม่นบ่
แม่น
ทั้งเบิด
พูดแล้วไปไปพูดแล้วผู
อ๋อ
มันมันให้
มันหายเด้ ออันนี้ของพี่ติวพี่น้อง แม่นี่ก็แม่นี่เลยพี่น้องตกสามหมื่นห้าเนี่ยเอาราคาให้เบิ่งเลย อายุประมาณสองปี นี่ราคากล้วยตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ประมาณนี้พี่น้องนี่ลำโต นี่ก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว ซื้อไปแล้วเรียบร้อย มื้อนี้รู้สึกว่า กล้วยบางตามากเลยพี่น้องบางมากๆเลย อ่ะตัวนี้เนี่ยก็ประมาณ สองหมื่นกว่าเป็นตัวผู้ราคาเนี่ยนับสองหมื่นกว่า กลัวๆแก่ๆพอละเกือบสามหมื่นพอมันอ้วนพี่น้องนี่เอามันอ้วนสิมันก็ได้ราคาเนื้อได้พี่น้อง นี่แต่มันอ้วนมันก็ได้ราคาเนื้อจังสิพี่น้อง ไปย่างย่างนะพี่ โอ้แม่นี่ วงคนสีพี่น้อง คนสีทองเลยล่ะ พี่น้องคนสีทองเลย ใส่ผู้เจ้าของคน ลูกแม่ลูก นี่แม่ลูกย่างดี ขอของามงาม งามเลยจะบาทละพ่อนี่ครบนี่ บอก โอ้ขายแล้วเรียบร้อย ลืมมือขางข้างหนึ่ง พ่อขายไว้แล้วบ่ โอ้พอผมคนหน่อยดิ พ่นพ่นสีไว้แล้วพี่น้องพ่นสีไว้แล้วนี่ พ่นสีไว้เรียบร้อยแล้วโอ้มันนี่ซื้อขายดีเลยซื้อมาดีเลยพี่น้อง ถือว่าซื้อขายกันดีเลยแล้วพี่น้องมันนี่บ่แย่งนะพี่น้องบ่แย่งเลยไว้ถามเลยมันนี่ เนี่ยจังเสียแต่พ่นสีเบิดเลยเด้ โอ้มันนี่ขายดีขายดี ขายดีมากๆ
เสียเขาจังได้หลาย
นี่ไงบอกว่ามันซื้อมันซื้อหนึ่งมันกี่ขายกันมันก็ด่ากว่าตายแต่ก็บ่ซื้อก็ยังเครียดแต่เนี่ยเจ้าของยังบ่ขาย
มันยังครับพี่พี่น้อง โอ้มันนี่ขายดีเว้ยพี่น้องขายดียอมรับว่าขายดี บรรยากาศสำคัญมื้อนี้อาจจะบ่ได้ถ่ายอ่าคลิปยาวๆหลายเติบด้วยพี่น้องก็ประมาณนี้แหละบ่เกินสิบนาทีเลยพี่น้อง เพราะว่ากล้วยบ่หลายมื้อนี้ก็เป็นมื้อเลือกตั้งพร้อมนะครับ คนก็เฝ้าขายเฝ้าเมียบ้านนะครับผมส่วนมาก น้อยๆแน่ๆครับราคา ตามหมื่นแล้วก็ราคาหมื่นประมาณนี้พี่น้อง นี่ นี่ชุดนี้ก็นี่พี่น้อง อันนี้ก็ไปแล้ว พ่นสีเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องโอ้บรรยากาศมื้อนี้รู้สึกว่า ซื้อขายกัน แบบว่าคึกคักเลยพี่น้องคึกคักดีเลย กล้วยน้อยนี่ส่วนมากจะไปทางเมืองเลยพี่น้องชุดนี้ไปทางเมืองเลย นี่แมงห้างฮี่ก็ว่าหมื่นหมื่นกว่าบาทนี่พี่น้อง แม่นะห้างฮี่หมื่นกว่าบาทพี่น้องหมื่นกว่าบาท โอเคนี่สิ ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง นี่ ของเสียนั่นเพิ่นแม่บักไงเพิ่นเอามาอยู่มื้อนี้ อุ้ยบักไงเลยแม่ ยืนแต่ละโตนะ แม่บักไงพี่น้องของเสียนั่น ของเสียนั่นเพิ่นหุ่นมีแต่แม่บักไงแม่ จัมโบ้จัมโบ้เลย เด้อจังเบิ่งว่าแม่จักบาทเพิ่นย่างไปเบิ่งควายอยู่ ไปมาหาพ่อเพิ่น มาเบิ่งสาวสวยของพ่อเบนเพิ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลูกตัวใดครับพ่อ
ลูกสาวภูเขาไฟครับผม
ลูกสาวภูเขาไฟ นี่พี่น้องงามๆเลย
สองปีหัวนมลูก
เออสองปีหัวนกนกพี่น้องนี่
ตอกตอกกันสั่นแข้งขาไง
นี่ พี่น้องนี่
เล็บไงเล็บมัน
เจ้าบาทละพ่อนี่
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทอายุไรปานใด
สองปีพร้อมผสมแล้วล่ะ
สองปีพร้อมผสมเลยพี่น้องเด้อนี่พี่น้อง สองปีพร้อมผสมนี่พี่น้องเบิ่งหางลำๆเลย นี่ หางลำๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ หลังตรงดีเด้กล้วยนี่ ลูกเจ้าภูเขาไฟ
หัวนี่เลยหัวนี่
หัวบังโหนกเลยล่ะพี่น้องอ่ะเบิ่งพี่น้อง
เชื่อง
นี่ งามเลยล่ะ สำหรับถือว่างามเลยล่ะกล้วยงามเลยล่ะตัวนี้ ไปต่อยอดได้เลยขอเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามทีมงานพอบุเป็นควายงามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อ่ะ
ถามมาในนี่หน้าที่นี่
แม่แม่สาวพอเป็นลูกจะได้นี่พอ
ลูกเพชรสยามมากัน
เพชรสยาม อายุ
ว่าตัวเดียวเนี่ยแหละ
ประมาณปีหนึ่งพี่น้องปีหนึ่งนี่
สูงร้อยสามสิบสามบวกลบ
ลำตัว สูงร้อยสามสิบสามแล้วนี่ลำตัวหางยาวหางยาวเลยนี่
บางไข่มันน่ะ
พี่น้อง
มันมันถึงบางไข่มันจะเริ่ม
นี่ นี่
แต่ว่ามันทางไข่เบื่อนะ
ค่า
สามหมื่นห้าหนึ่ง
สามสิบห้าอันนี้ลูกเพชรสยามมีเอกสารบ่
ตัวนี้บ่มีแล้วครับ
บ่มีเอกสารเนาะ นี่พี่น้อง ลูกสาวเพชรสยามห้องไปสามหมื่นห้าก็ตัวหายพอเป็นได้
แม่มันร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
นี่มึงข้อมันตัดดีเด้
ก็ตัน
ขอเบอร์แค่นึง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามดอกเขาก็ดีอยู่พี่น้อง
เขายังเขายังกลมอยู่
นี่ โอเค
กี่ไรเลย
นี่พี่น้องงามๆเลย โอเค
หลังตรงดีเพื่อน
ไป มาเสียนั่นเพิ่นพี่น้องมัน แม่ไงเลยของเสียนั่นเพิ่นพี่น้อง พี่น้อง
รูปอีกว่ะแมงมาเอา มาครับมา
จักบาทได้
ครับ
ครับผม
สาวเก้าเจริญ
ลูกสาวเก่าเจริญ
สูงร้อยห้าสิบบวก
ท้องไป
ท้องได้สี่เดือน
ท้องได้สี่เดือนเนาะท้องสี่เดือนพี่น้อง
แม่นี่เปิดไว้โยเจ็ดหมื่นห้า
ตัวนี้เปิดเจ็ดสิบห้า
ครับผม
ท้องสี่เดือน
แม่บอกแม่นี่ใส่ยังไง
ท้องสี่เดือนแล้วท้องกับตัวใด
ท้องกับบักซันโบ
ท้องกับเจ้าซันโว ลูกเจ้าสั้นเลยพี่น้องเด้อสายเจ้าสั้น งามพี่น้องบ่ง่ายเลยเจ็ดหมื่นห้า
แรก
อันนี้เด้อ
เพิ่งผสมตัวนี้
อันนี้สมผสม
สองเพิ่งผสม
ผสมไว้แล้วแต่ว่าผ่านรอบไป
ครับ ยังไม่ได้ผ่านถึง
ท่านได้ผ่านเทีย ตาลูกตัวที่สองเลยพี่น้องเด้อในท้องหันผ่าน
ลูกตัวแรกเป็นลูก
นี่สูงหลายมาได้ตัวนี้พอ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบหก
ร้อยสี่สิบหกอ่า ของเสียนั่นเพิ่น
เปิดไว้ยกหามันเก้า
เปิดไว้อยู่ห้าหมื่นเก้าโอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเงาลำตัวเงาดีนะครับหนาเขาดี ห้าหมื่นเก้าพันบาทราคานี่ก็ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ยกชุดนี่ก็ได้พี่น้อง
ยกจุดก็ได้ครับผม
อ่าขอเบอร์
เบอร์โทรกับศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าหนึ่ง
แล้วก็ขอหนึ่ง
เดี๋ยวนั่นราคาเช่นเดิม
โอเคครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
พี่น้องพี่น้องมันจะบอกใส่บีกเลย อันนี้ไปที่นั่นน่ะ ตัวนี้ใหญ่เลยพี่น้องนี่ นี่ สายขึ้นสายผสมมูล่าลูกงามเลยคนนะลูกมัน เออเนี่ยพี่น้องลูกมัน นี่ นี่ งามเลยล่ะแม่นี่ นี่ลูกให้ลูกเก่งๆงามไหมผมว่าน่ะมันเป็นกล้วยมูล่าผมมักสไตล์มูล่ามันงามดีมันใหญ่ดี นี่มันใหญ่ดี มันใหญ่ดี แต่ว่าเจ้า เจ้าของมันไปใช้วะราคาก็อยู่ประมาณห้าหกหมื่นนี่แหละแม่ลูกคิดว่านะครับบ่ขาดดอก โอเค บ่ห่วงผู้เดียว ว่างามเด้ งามพี่น้องงาม งามเลย ไป อัดเขาเต็มรถเต็มรถเลยเด้อพี่น้องเด้อแต่ละคนเนี่ย จะบาทละจุงมันน่ะนะ
อาจจะลูกมันเรา
นี่บ่ลูกน้อยๆนี่บ่ ขายจักบาทน่ะลูกมันน่ะ
เปิดไปหาปัญหา
โอหาสิบห้าพี่น้อง นี่แหละพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดก็คือเทื่อมมีบ่หลายเด้อพี่น้องมีบ่หลายนะครับมีบ่หลายก็มีให้เบิ่งอยู่แต่บ่หลายดอก ผู้ใดเข้ามาก็มาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งได้ทุกวันอาทิตย์ ทุกๆวันอาทิตย์นะครับผม นี่เบิ่งทุกๆสัปดาห์นะครับผม นี่ก็เจ้าซื้อหมู่พอก็เจ้าซื้อคุ้ยน้อยก็ซื้อนะครับจุ่มคือซื้อซื้อคุ้ยน้อยก็ซื้อ
ผมจูงใจเราจะซื้อให้กินเบียร์
<laughs> โอ้ฮะ
เบียร์ไว้ละป๋องนึงละมื้อนี่บ่ได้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 ดอกบ่จูงครับ
อัต อัตไส้นี่เขาย่างเดียวเต็มรถแล้วพุ่นน่ะ
หาเงินกินเบียร์อย่างเดียวมื้อนี้
เออ เต็มรถแล้วพี่น้องไส้นี่
ได้เบียร์ป๋องนึงละมันใช่มื้อนี้
ขายตัวหวานแล้วพอนี่
ตัวละหกพันห้า
นั่นพี่น้องนี่ หกพันเจ็ดนี่คนไทย
ลูกงานเลยเหรอ
คนน่ะ เต็มแล้วพี่น้อง
ประมาณมาก่อน
ไปดึงเอาไปเลย อ่าคนน่ะพี่น้อง
เออออกไปเลย ไป
นี่แหละน้องพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมนะครับผมนี่ บางแล้วเด้พอซื้อขายไปเบิดแล้ว <laughs> ประเด็นคือมันซื้อขายไปเบิดแล้ว นะ พอคนเฝ้าซื้อเฝ้าขายเฝ้าเมียบ้านนะครับผมเดี๋ยวตลาดนัด ตลาดนัดก็ที่เริ่มนั่นแล้วเริ่มบางแล้วก็คนที่กลับไปเลือกตั้งเนี่ยอย่างนอกมันนี่เป็นโทษก็มือเลือกตั้งพอดีนะครับผม อ่าผู้ใดสนใจนั่นเขามาเบิ่งได้ก็มาทุกๆวันอาทิตย์ยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อเอ่อทุกๆวันอาทิตย์ยามมื้อเช้า อ่ายามมื้อแลงวันเสาร์นะครับยามมื้อแลงวันเสาร์ค่อยเริ่มเข้ามานะครับก็มีให้เบิ่ง นะครับผมแต่ว่าหันมาเบิ่งอีหลีก็มาแต่เช้าวันอาทิตย์ก็ได้นะครับผมมา มาแจ้งมาแจ้งตลาดพอดีนะครับจะได้เห็นกล้วยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับแนะนำเลยนะครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับบอกคลิกความสายบอกวินกระดูกงามๆนะครับผมสนใจก็โทรมาได้นะครับศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้านะครับผม แล้วก็ช่องตระกูลกอพอเพียงครับปีนี้นะครับผมมาเจเสือ นะครับเสือเสือช่องตระกูลกอพอเพียงนี่แหละผู้ใดเป็น เอฟ ซี อยากได้เสือไปใส่งามๆนะครับผมก็โทรมาได้นะครับผมทักมาได้ เป็นเสื้อแขนยาวเด้อพี่น้องเด้อเสื้อแขนยาวตระกูลกอพอเพียงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม อ่าเฮ็ดมานะครับเฮ็ดมาใส่นะครับ นี่ละใส่งามๆใส่เท่ๆนี่ละพี่น้องนะผู้ใดสนใจผู้ใดอยากเป็น เอฟ ซี ก็ สั่งมาได้ราคาสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเด้อพี่น้องเด้อ สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับผมมีมีหลายไซส์ให้เลือกนะครับผม มี M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นะครับผมผู้ใดอยากได้ไซส์ใดก็ทักมาได้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เบิ้งนะครับผมสำหรับเสื้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับพ่อได้ค่าน้ำมุงน้ำมันมา มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ้งนี่ละนะครับผมอ่าสินค้าในร้านในช่องตระกูลกอพอเพียงก็เลยพี่น้องบ่ว่าจะเป็นบกคิดความสายบกวินกระดูกงามๆ หรือเสื้อนะครับนะครับผม โอเคพี่น้อง <coughs> บัวขาวยังบัวขาว ฮะไม่ดังมันขึ้นดึงบ่มามันเป็นเด <laughs> ฮะ มันก็ดึงบ่มา ฮะ <laughs> จับค่อยๆเจ้าบักลานะ ยังมาจับมันค่อยๆ <laughs> ไอ้กวนเจ้าขายเราบ่ดอนเจ้านี่ไอ้กวน ขายอะไรไปไหน เอาพี่น้องผมทายเบิ่งกันเพราะว่า ผมทายจะเปิดหัว ตอนนี้สี่หมื่นหาสันราคาสี่หมื่นหา นี่ ขายไปแล้วสี่หมื่นหาอู้บักไงเลย สี่หมื่นห้าพันบาทขายไปแล้วสำหรับตัวนี้ มันนี่คุ้ยบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อบอกเลยคุ้ยบ่หลายเพราะว่าเพิ่นซื้อมันขายไปหลายแล้วนะครับผม บักลาบักลาขายไปเนี่ย จักบาท
สิบห้าห้าร้อย
นั่นสิบห้าห้าร้อยว่าซั่นพี่น้องนี่ แม่นางหน่อยสิบห้าห้าร้อยบัวขาวว่า
ครับช่วงเช้าๆของวัน
บัวขาวก็ไปใกล้บ่ได้มันเป็นอันกล้วยสวนเข้าไม้เด้อพี่น้องเด้อมันก็เลยจับยาก
แปดนะครับเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ
นะครับจับยากดึงยากแน่
กับตลาดนัดโคกระบือเชื่อมนะครับกราบสวัสดีนะครับ
มื้อนี้ได้ค่าขนมไปนี่ ฮะมีคนผู้ใดจ้างค่าขนมไปมื้อนี้
ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องในห้อยในห้าง
หนึ่งร้อยหกสิบ
ป้านาผู้ใหญ่ยายทุกทุกท่านนะครับ
เออหนึ่งร้อยหกสิบอ่าร้านไส้พี่น้องบัวขาว
สำหรับ มื้อนี้นะครับ
อ่า
วันที่แปดนะครับ
ห้อยน้อย
เป็นมื้อเลือกตั้งนะครับ
ห้อยน้อยประจำตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้อง
มื้อเลือกตั้งหลายๆที่หลายๆพื้นที่นะครับ
มาฮอดก็เห็นรถพี่น้องนี่ ร้านไส้ผมทุกๆวันอาทิตย์
เข้าสภานะครับสสในเขตพื้นที่ท่านอยู่นะครับ
จ้อยๆนี่สิกับบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อนี่
เขาสักน้อยนะครับ
โค้งมีแต่โค้งนี่
จาก
นี่โค้งโค้งนี่ตัวละหมื่นกว่าบาทตัวละหมื่นพี่น้อง
ถือว่าขายควายแล้วนะครับ ไปไปช่วยช่วยแชร์กันไป ครับช่วงเช้าๆอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลสุขภาพของพ่อพี่น้องเขานะครับเป็นไข้เป็นหนาว
ไปผมว่ายัง
เป็นร้อน
โอ้มันนี่บะบุกล้วยบ่มีเลยล่ะมันนี่เนาะบางไปเลยวะ แล้ววันนี้ฮะจำไม่น้ำเขาพ่นสีเบิดทุกตัวอีหลีเด้เออ
ยังระบาดอยู่นะครับในทางราชการ
อ่ะพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือเทื่อมนะครับผมกะนี่จุ่มจังสิกะ
ลูก
บ่แพงดอกพี่น้องนี่สองหมื่นกว่าบาทนะครับผมสองหมื่นกว่าบาทแม่ลูก
เขามาค้ามาขาย
สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดนี่จังสิเพราะมันเป็นกล้วยบ้านๆนะครับเนี่ยนี่แต่ก็แม่สั่งกับ
เข้า เราว่า ใครยัง
หมื่นเดียว
เขามามาค้ามาขายขาดนะครับ
นะครับ
ทางตลาดต้อนรับวัวควายที่บนสมบูรณ์นะครับ ครับสำหรับการค้าการขายช่วงเช้ามีบ้านนาพุทธยายนะครับสำหรับช่วงเช้า
พี่น้องไปยาง
การค้าการขายนะครับที่บ้านนาพุทธยายนะครับ
ตัวนี้ก็เก้าพันหา นะคู่นั้น
ที่ได้ขายแล้วทักท้วงมาท่านเจ้าของวัวเจ้าของควายนะครับขอหนังสือสัญญา
ตัวนั้นก็ตัวนั้นตัวละเก้าพันหา โอ้ ไงพี่น้องไง
ไปซื้อขายจาก
อย่าลืมนะครับเขามาตลาดนัดโคกระบือบันเทื่อมอย่าลืมนะครับ
พ่อแม่พี่น้องในห้อยในห้างเงินนะครับ เดินทางกลับบ้านเมื่อบ้านที่เจ้าหน้าที่ขอตรวจตามความไหลทาง
อ่าอย่าลืมยังแมสพี่น้องแมสปิดจมูกด้วยพี่น้องเด้อ แมสปิดจมูกนะครับผมมันไงมันไง
จะได้มีหลักฐานยืนยัน เป็นการซื้อการขายว่าท่านได้ครอบครองเป็นเจ้าของวัวควายตัวนั้นแล้วนะครับ
มันไงพี่น้อง มันไงมันไงบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบันเทื่อมนะครับผม
มีหลักฐานมีเอกสารนะครับเงินมากเงินน้อยมีเบิดนะครับพ่อพี่น้องนะครับ
นี่ เขาอุ้ยเขาไหม
แต่ก็ดีเบิดแต่มีหลักฐานมีเอกสารไว้ตามเงินข้ามทับกัน
บนเขาเพิ่น อุ้ยอีเถา อีเถาเขา
แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตลาดในชัดเจนว่าท่าน
งาม เออ พี่น้องเบิ่งอีเถาเขางาม
ท่านจ่ายกันเมื่อใดนะครับนำบัตรประจำตัวประชาชน
อุ้ยอีเถาเขางาม เออ
ลงบันทึกหลักฐานไว้แลกเบอร์โทรกันไป
อีเถาเขางามมันจอยแต่ว่าเขาอู้สวยมากเลยพี่น้องคุณน่ะ
นะครับส่วนการค้าการขาย
คุณน่ะ
ช่วงเช้านะครับที่ป้านาในห้อยในห้างครับที่ขายวัวขายควายให้กับในห้างทางเวียดนามนะครับหลายๆอักษรหลายๆนัมเบอร์นะครับแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตลาดได้ชัดเจน
อีเถาเขางาม ขายไปแล้ว
ว่าท่านขายอักษรไหน
นี่งามตัวนี้ก็งามพี่น้องโอเค
เบอร์ไหน สีไหนนะครับราคาเท่าไหร่นะครับชัดเจน
สำหรับบรรยากาศตลาดนั้นโคกูบันเทื่อมก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม
พอราคา
รับชมรับฟังนำกันมื้อนี้ก็
สดกัน
ประมาณนี้แหละพี่น้อง นะ
อาจจะวัว
ลงคลิปลงวันนี่
ควาย
ส่วนมากก็สิพายางเบิ่งบรรยากาศนะครับพูดคุยทักทายนะครับผมเช็คราคานะครับผมอาจจะบ่ได้ถามหลายก็ขอประทานอภัยเนาะพี่น้องมันบ่มีตัวถาม ส่วนมากมันบ่มีตัวถามเพราะว่าเขาขายไปเบิดแล้วนะครับผมแต่แค่บอกราคาซื้อว่าราคาอยู่ประมาณเท่านี้เท่านี้แหละเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้เจอกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขายขายได้ขาย